มรพสสืบสานประเพณีทอดกฐินสามัคคี ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญยอดรวมกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพื่อนำไปบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร อาจารย์อาวุโสและนักศึกษา ร่วมสืบสานประเพณีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดราชมณฑป หรือวัดหลวงพ่อโต ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านตำบลวัดจันทร์ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญจำนวนมาก สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญยอดกฐินรวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ผู้มีจิตศรัทธาพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญครั้งนี้จำนวนมาก โดยปัจจัยที่ได้รับจากการบริจาคจะนำมาบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่อไป สำหรับพิธีการถวายผ้ากฐินหรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชน จัดเป็นสังฆทานอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็คือตั้งจิตตั้งใจถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง โดยการทอดกฐินนี้นะคะ จัดขึ้นหนึ่งปีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คณะสงฆ์วัดหนึ่ง สามารถรับได้เพียงครั้งเดียวในรอบปี มีกำหนดระยะเวลาถวายเพียงหนึ่งเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล ทำให้ประเพณีการทอดกฐินเป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป กิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะ เป็นการสืบทอดประเพณีกฐินทานมิให้เสื่อมสลายไปจากวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างพลังความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐินนะคะทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และทำให้เป็นคนที่มีรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป ทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือค่ะ ทั้งนี้นะคะ เป็นการเทิดทูนพระพุทธบัญญัติเรื่องกฐินให้คงอยู่สืบไป